สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะน้ำยายืด ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนและเคราตินน้ำยายืดเคราตินที่มีประสิทธิภาพดีอีกแบรนด์หนึ่งที่ใช้แล้วดีนะคะคือตัวนี้น้ำยายืดตัวนี้ใช้ดีมากนะคะคือน้ำยายืดยูเนี่ยนบิวตี้เคราตินคอลลาเจน Straightening Cream นะคะชุดนี้มี2เบอร์ก็คือเบอร์1กับเบอร์2แต่ของเขาจะใช้เป็น ตัว A ก็คือเบอร์1ตัว B ก็คือเบอร์2นะคะก็คือ มันก็คือเบอร์1กับเบอร์2แล้วแหละแต่เขาใช้คำว่า A กับ B แทนนะคะคือตัวนี้จะเป็นน้ำยายืดที่มีส่วนผสมของเคราตินกลิ่นไม่แรง เกลี่ยง่ายเวลาลงก็คือ เวลาเราแบ่งเป็นช่อๆมันจะทำงานได้เร็วก็คือมันเกลี่ยง่ายแต่ข้อเสียของมันคือน้ำยาโกรกชอบหมดก่อนน้ำยายืดเพราะว่าอะไรรู้ปะตอนโกกอ่ะ เราจะใช้เยอะมากเพราะว่าเราต้องการความชุ่มชื่นน้ำยาโกกจะชอบหมดก่อนแต่วิธีข้อแนะนำก็คือเบอร์2ก็คือน้ำยาโกกใช่ไหมคะเบอร์2ก็คือตัว B นี่แหละเวลาอยากให้น้ำยาโกกไม่เปลืองมากแนะนำให้ผสมกับทรีทเมนต์ค่ะแล้วก็ใส่พวก argan oil หรือว่า โกแฮพวก Moroccan oil หรือว่าพวก oil ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะเอาผสมลงไปสัก 5-6 หยดแล้วก็ใส่ทรีทเมนต์เข้าไปด้วยแล้วก็มันจะเพิ่มความเงางามตอนล็อกความตรงอะค่ะมันจะทำให้ผมลูกค้าดูเงาดูสุขภาพดีให้ผสมทรีทเมนต์ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะแต่ว่าให้เป็นตัวบำรุงตัวสปาตัวอะไรเงี้ยผสมเข้าไปได้เลยแล้วก็พวก argan oil ข้อควรระวังของน้ำยายืดตัวนี้เหรอคะ ไม่มีอะไรมากก็เหมือนน้ำยายืดปกติอะค่ะคือ เก็บไว้ให้พ้นแสงแดดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ควรทดสอบการแพ้ของลูกค้าด้วยแล้วก็ต้องหยุดเลยและล้างออกด้วยน้ำทันทีเมื่อมีอาการคันปวดแสบปวดร้อนหรือมี เมล็ดผื่นแดงบริเวณที่ใช้และที่ถูกน้ำยาและปรึกษาแพทย์อันนี้นะคะ แล้วก็ห้ามใช้ในขณะที่ศีรษะมีอาการ ระคายเคืองหรือหนังศีรษะเป็นแผลนั่นแหละคือห้ามใช้ก็คือเหมือนน้ำยายืดปกติเลย แล้วก็เก็บให้พ้นมือเด็กแล้วก็ระวังอย่าให้เข้าตาหากเข้าตาต้องรีบล้างออกก็คือเหมือนน้ำยาปกติเลยสวมถุงมือให้เหมาะสมในการใช้ก็คือถูกต้องก็คือปกติของน้ำยายืดทั่วไปก็คือต้องทำแบบนี้ ห้ามใช้หากมีอาการแพ้ผลิตภัณฑ์นี้หรือประเภทนี้ ห้ามใช้กับเด็กด้วยนะคะคือห้ามใช้กับเด็กเลยตัวนี้ห้ามใช้กับเด็กแต่ข้อดีของน้ำยายืดตัวนี้ก็คือผมเงางาม แล้วก็เวลายืดคือลงง่ายหนีบง่ายหนีบสบาย แล้วเวลายืดก็คือ เวลาลงน้ำยายืดนะคะลงให้ชุ่มๆ เกลี่ยให้ทั่วทุกเส้นผม อย่าขี้เหนียวน้ำยาเวลา ขี้เหนียวน้ำยาผมมันจะทำงานได้ไม่เต็มร้อยและไม่มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะคือแนะนำเลยคือน้ำยายืดเคราตินตัวนี้ใช้ดีลองไปหาซื้อได้นะคะตามร้าน ขายทั่วไปร้านขายส่งทั่วไปตามเขาเรียกว่ายี่ปัวปะเฮ้ยบิวตี้ร้านบิวตี้พวกที่ขายอุปกรณ์ทำผมอะค่ะ กล่องหนึ่งเซตหนึ่งกล่องหนึ่งประมาณ690นะคะประมาณนั้นชุดหนึ่ง690ถ้าผมยาวยืดได้ประมาณ2หัวแต่ถ้าผมผู้ชายยืดได้ประมาณ4หัว5หัวได้ค่ะเพราะว่าได้เยอะขนาด เดี๋ยวก่อนนะคะขอดูขนาดก่อน ขนาด400มิลลิกรัมนะคะ400มิลลิกรัมใช่400 ml ใช่ค่ะขนาด400 ml เท่ากันทั้ง2ถุงเลยไปหาซื้อก็ได้นะคะลอง มา เอามาซื้อลองเอามาใช้ได้นะคะถือว่าเป็นตัวน้ำยายืดที่ดีอีกหนึ่งตัวแนะนำเลยค่ะถ้าเป็นยังไงมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะถ้าใช้แล้วรู้สึกยังไงเป็นยังไงกันบ้างแนะนำ มาเมนต์ใต้คลิปได้นะคะขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเดี๋ยวถ้ามีผลิตภัณฑ์ดีๆเดี๋ยวจะเอามาแนะนำอีกนะคะคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย